มีเพื่อนๆคนไหนชอบกินสละเหมือนเราบ้างคะ แต่เวลากินเนี่ยมันก็จะปอกยาก เปลือกมีทั้งหนามแหลม วันนี้จะมาบอกวิธีปอกสละง่ายๆให้เพื่อนๆค่ะ วิธีการก็คือนำมาเขย่าเขย่าอยู่ในกะละมังหรือว่าในหม้อแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หนามมันก็จะหลุดออกมาทีนี้แล้วก็ปอกกันง่ายๆ แบบที่หนามไม่ต้องตำมือเลยค่ะ เคล็ดลับนะคะ ใช้หม้อที่เป็นโลหะเป็นอลูมิเนียมนะคะ อย่าใช้หม้อหรือว่ากะละมังที่เป็นพลาสติกนะคะ แบบนี้หนามจะหลุดออกง่ายค่ะ แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้ทานสละแบบที่ไม่ต้องเจ็บมือไม่ต้องโดนหนามตำแล้วนะคะ ลองเอากลับไปทำกันดูนะคะ ทานกันให้อร่อยนะคะ